สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดโฉมหน้าผู้ได้ช่อดอกไม้งานแต่งไอซ์แอร์ที่แท้คือนางเอกดังเพิ่งเปิดตัวแฟน เริ่มต้นชีวิตคู่ฐานะสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการสำหรับเจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิงแอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่นที่เมื่อวานนี้ 17 กรกฎาคมเธอฤกษ์ดีควงหวานใจหนุ่มนักธุรกิจไอซ์รัชสิทธิ์เข้าพิธีวิวาห์หวานอย่างอบอุ่นและเรียบง่ายท่ามกลางเพื่อนๆญาติๆจากทั้งสองครอบครัวมาร่วมยินดีกันแน่นก่อนที่ในช่วงค่ำจะมี after party ซึ่งมีเพื่อนๆคนบันเทิงตบเท้าเข้ามาร่วมงานร่วมยินดีกับบ่าวสาวกันอย่างมากมายและอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคือการโยนช่อดอกไม้และงานนี้ตกเป็นของนางเอกโบว์ เมลดาที่ควงแขนมากับหวานใจพระเอกหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชนั่นเองว่าแต่คู่นี้เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆแล้วจะมีข่าวดีเมื่อไหร่กันนะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ